นะครับ มาเก็บกันต่อครับ บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง แต่ก็เก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับนี่ บังฝนเอา
ถ้าเพิ่นไถแล้วบ่ได้เก็บบ่ติ
นี่ครับ ตรงนี้ นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับ
ว่ามันสิเฒ่าบ่จ๊ะ นี่หัวเหลือง
มันเฒ่าก็บ่เอา เอาก่อน นี่ครับ นี่ครับ ฝนตกแต่ต้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เฮาก็ได้เริ่มหลายแล้ว นี่ครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ หลายหลาย
เห็นไหมคะ
ก็ถ่ายได้ นี่ ฝนมันตก นี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้อง ดู เก็บเห็ดเผาะนะครับ
เก็บเห็ดเผาะกลางสายฝนครับ
ตากฝน พายุเข้านะครับทุกคน เพราะมันออกจนมันเน่าแล้ว เต็มเลย นี่ครับ นี่ครับ ขาวๆ นะครับ ฝนตกก็ไม่เป็นปัญหาครับ นี่ครับทุกคน ต้องเปิดฟางออกก่อนนะครับ มันจะเห็นเลยครับนี่ แบบนี้ ใส่นี้ เดี๋ยวก็ไปล้างครับ ล้างก็จะขาวเลยครับ นี่ครับทุกคน มือเริ่มดำแล้ว บ่ว่ากันนะครับ ปลอดภัยนะครับทุกคนนี่ เก็บออกในทุ่งนาครับ พี่ทุกน้อง ป๊าดโถ ขาวผาบเลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งก่อน หลายคักอีหลี เดี๋ยวเก็บ เราต้องเก็บฝั่งที่มันบ่ทันได้เห็นก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าฝนมันเริ่มจะตกแล้วนะครับ จะได้แต่ดอกนูนๆนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีละนะครับ ฝั่งนี้มีอยู่นี่ขาวๆ ต้องเปิดฟางดู นี่ครับทุกคน กำลังแตก มันเป็นเห็ดที่สะอาดนะครับทุกคน เกิดในนาข้าวเนี่ยครับ ใต้ฮ่มไม้ นี่ครับ อึ๊บ